ตอนนี้สภาพทั่วไปนะครับ บัวหลวงที่เราลงไว้ในคลองครับ บัวหลวงที่ลงไว้ในคลอง แล้วก็ผสมกับบัวผัน บัวฝรั่งอื่นๆนะฮะพอเข้าหน้าหนาวมันก็ยุบครับ หน้าหนาวก็ยุบพอสิ้นหน้าหนาวก็เริ่มแตกใบแตกยอดกันใหม่แล้ว นะฮะนี่ถึงฤดูกาลของเขาแล้วล่ะ โดยเฉพาะบัวหลวงเนี่ยก็ลงไหลลงหัวกันฮะ ลงไหลลงหัวกันเยอะ นะเห็นใบที่ เสียๆนะฮะ แล้วก็จะมีใบใหม่ออกมาแซมเห็นไหมฮะมีใบเล็กๆนี่คือ ไหลยอดไหลเขาละมาถึงนี่เลยครับสู้กัน นะเดี๋ยวก็จะชูช่อชูใบขึ้นมาละเต็มบึง นะฮะพร้อมกับมีดอกมีฝักนะครับ นี่คือธรรมชาติของเขาแหละ สวยครับสวยเป็นธรรมชาติ